นี่ละหนู ปูจงจูจา
มาแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ทุกคน หนูเสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้วค่ะไม่โกง นี่ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว <laughs> หนูแกะเสร็จแล้ว น่ารักอ่ะทุกคน ขอเกาหัวหน่อย เสร็จแล้วเป็นไง <laughs> ตัดจบแบบละครไทยไม่คือไม่เกี่ยว มันเม้นมันไม่ขึ้นไงหนูก็ไม่เห็นทุกคนไงหนูก็แบบว่าเอาหายไปไหนกัน นี่ค่ะเสร็จแล้ว ตั้งใจเรียนลูกพี่เห็นแล้ว เกาหัวหน่อย ฟินมาก พอดีเยี่ยมยอด นวดหัวหน่อย เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถักเปีย ถ้าถักเปียมันยากตัดเปีย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูกันทุกคนเลยขอบคุณมาก ทุกคนมันน่ารักอยู่เลยเนี่ย เอาทรงนี้พี่ตามเทปะ <laughs> ทรงนี้เลยเหรอ น่างงเลยนะถ้าไปตรงเนี้ย นี่ ขอ3ท่าให้กับความสำเร็จ <laughs> ตัดเปียมันยากโกน ถ้าเปียมันยากโกนนะฮะ เอานะคะขอบคุณมากเลยที่ทุกคนแบบว่าอยู่เป็นกำลังใจทำทรงนี้นอนหรอคะใช่ค่ะ ทำทรงนี้นอนเลย ผมที่ตัดออกนี่ <laughs> เยอะมาก เยอะมากทุกคนผมที่แบบเอาออกอะ นี่ที่มันอยู่บนหัวหนูเมื่อกี้ เยอะมากเพื่อนผมพลังผมจริง ผ่านไปได้ด้วยดีฮะทุกคนขอบคุณมากเลยที่อยู่เป็นเพื่อนเราเป็นกำลังใจกันให้กับไลฟ์แกะผมของหนูในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะฮะวันนี้ เป็นกำลังใจให้หนู โอเค เดี๋ยว5 ทุ่มเราจะไปแล้วขอบคุณมากเลยค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน อุ้ยมันน่ารักอยู่นะ
อืมอืม
ทำไรลูก
มีคนเข้าไปปลูกบ้านอยู่
จ้าด้าด้าด้านี่เป็นไง คติสำเร็จจงทำดี <laughs> จงทำดี นี่ ได้หนึ่งทรงทุกคนน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูอัพ story มาให้ทุกคนแบบดูเล่นๆนะฮะ แล้วก็ โอเคหมดแรง <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่แบบว่าอยู่เป็นเพื่อนกันจนแกะผมเสร็จนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับไลฟ์หนูนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูว่างแล้วหนูจะมาไลฟ์อีกนะคะทุกคน ไว้เจอกันนะคะ พักผ่อนกันนะคะทุกคน ฝันดีนะคะ
นี่นี่ลูกนี่
ถ้าไปเที่ยวสงกรานต์ก็เที่ยวให้สนุกแล้วก็กลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้อนระวัง heat stroke นะคะ ดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
ยกขายกแข้ง
<laughs>